รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา
สวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่อาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษามหาวชิราลงกรณ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับในวันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้มีพระบัญชาให้สมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือปฏิบัติหน้าที่แทนในพิธีประทานวุฒิบัตรผู้ที่สำเร็จการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับพร้อมกันนี้ก็มีพิธีมอบธรรมทูตเกียรติคุณและธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณผู้ที่ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือคฤหัสถ์ครับบรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
ขอประทานกราบเรียน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลาง เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้าพระเทพปวรเมธี รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานคณะกรรมการอำนวยการ ในนามคณะกรรมการโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ สามสิบเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ คณะกรรมการทุกท่าน พระสงฆ์ผู้ผ่านการอบรม ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรพระธรรมทูต และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนากรรมฐาน หลักสูตรนานาชาติทุกรูปท่าน รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีและเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ที่เจ้าประคุณสมเด็จได้รับพระบัญชาและเมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีในวันนี้ เกล้าขอประทานกราบเรียนถวายรายงานโดยสังเขป ดังนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา พระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล สหสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป สมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศสิงคโปร์ สหภาพพระธรรมทูตไทยในโอซิเนีย องค์การพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ และองค์การพระธรรมทูตไทยในประเทศต่างๆ ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ภายใต้สำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศมาแล้วเป็นจำนวน สามสิบ รุ่น โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีผู้ผ่านการอบรมและไปปฏิบัติหน้าที่เป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ทั่วโลก รวมจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด รูป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้อนุมัติโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบเอ็ด และแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ มีกำหนดการอบรมเป็นระยะเวลา สาม เดือน ระหว่างวันที่ สิบ มีนาคม ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาพระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ให้ไปให้มีปฏิปทามีศีราจารวัตรเป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใส มีความรู้ความสามารถด้านพระไตรปิฎก มีทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการส่งเสริมการปฏิบัติงานเกี่ยวกับพระธรรมทูต สอง เพื่อพัฒนาพระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ให้มีทักษะในการปฏิบัติและสอนวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อยังประโยชน์สุขและความดีงามแก่สังคมและพหูชน สาม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ มีคุณลักษณะความเป็นพระธรรมทูต ที่มีคุณภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และนำพุทธปัญญาสู่สากล การนี้ได้กำหนดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด มีผู้สนใจและลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบหก รูป ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รูป ผ่านกระบวนการสอบข้อเขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด รูป ผ่านการสัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก รูป รายงานตัวและลงทะเบียนเข้ารับการอบรมเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รูป สละสิทธิ์สองรูป โดยการดำเนินการอบรมตลอดหลักสูตร มีการบูรณาการระหว่างภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมระยะเวลาการอบรมทั้งสิ้นจำนวน สาม เดือน โดยแบ่งเป็นภาคสองภาคดังนี้ หนึ่ง ภาควิชาการ เป็นเวลา สามสิบ วัน โดยพระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมพระไตรปิฎกศึกษา และศาสตร์สมัยใหม่ที่สัมพันธ์กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระธรรมทูต สอง ภาคปฏิบัติเป็นเวลา หกสิบ วัน โดยกำหนดให้มี สี่ กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมสาธารณูปการ ศาสนพิธี วิปัสสนากรรมฐาน สามสิบ วัน และการปฏิสันถารต้อนรับอาคันตุกะต่างประเทศ ในพิธีสมโภชวันวิสาขบูชานานาชาติ การดำเนินการอบรมภาควิชาการในระยะแรก เพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจในหลักธรรมทางพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง พัฒนาทักษะการวิเคราะห์และการประยุกต์ใช้คัมภีร์พระไตรปิฎก รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสาร และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โครงการได้กำหนดให้มีการฟังบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระ เจ้าคณะผู้ปกครอง สำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง พระธรรมทูตสายต่างประเทศ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศ ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายถวายความรู้ในการอบรมภาควิชาการระยะแรก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดโครงการอบรม ได้มีการประกอบพิธีอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะสงฆ์ผู้เข้ารับการอาราธนาอบรมเข้ารับการอบรม พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ ได้เดินทางจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปศูนย์พัฒนาแคมป์สนจังหวัดเพชรบูรณ์ โดย สิบ วันแรก ได้กำหนดให้มีกิจกรรมการทบทวนและท่องพุทธมนต์ โดยกำหนดให้ท่องเจ็ดตำนาน สิบสอง ตำนาน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้คล่องแคล่วแตกฉาน ทั้งนี้ได้มอบให้อาจารย์และพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่ม นำลูกศิษย์ของตนแยกกลุ่มท่องบททบทวนกำกับติดตามทดสอบ หลังจากนั้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมได้เข้ารับการฝึกภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน และได้เดินทางกลับเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อดำเนินการอบรมภาควิชาการระยะที่สองเป็นลำดับไป การดำเนินงานโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากมหาเถรสมาคม สำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย องค์กรภาครัฐภาคเอกชน และองค์กรภาคีเครือข่ายพระธรรมทูตทั้งในและต่างประเทศ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการได้อนุมัติผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรวุฒิบัตรพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รูป และอนุมัติพระธรรมทูตสมทบจำนวน สิบหก รูป จำนวนรวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รูป และสภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรพระธรรมทูต จำนวน แปด รูปคน และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนากรรมฐานหลักสูตรนานาชาติจำนวน หก รูปคน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว เกล้าขอประทานกราบเรียนท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ได้โปรดเมตตาเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศ ประทานวุฒิบัตร ประทานโล่รางวัลและเกียรติบัตร และประทานอนุญาตให้ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชรบัณฑิต รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ขานรายนามพระธรรมทูตกิตติมศักดิ์ พระธรรมทูตเกียรติคุณ พระธรรมทูตคฤหัสถ์กิตติมศักดิ์ พระธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณ พระธรรมทูตสมทบ พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตร พระธรรมทูตรุ่นที่สอง และผู้สำเร็จ การศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนากรรมฐาน หลักสูตรนานาชาติรุ่นที่หนึ่ง เข้ารับวุฒิบัตร โล่รางวัล เกียรติและเกียรติบัตรตามลำดับ และโปรดเมตตาประทานโอวาท เพื่อเป็นทิฏฐานุคติและเป็นสิริมงคลสืบไป
ขอประทานกราบเรียนเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือประธานกรรมการอบรมประชาชนกลางเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้าพระสิทธิวัชรบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ดขอประทานอนุญาตขานรายนามพระธรรมทูตกิติมศักดิ์พระธรรมทูตเกียรติคุณธรรมทูตคฤหัสถ์กิติมศักดิ์ธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณพระธรรมทูตสมทบพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ดผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรพระธรรมทูตรุ่นที่สองและผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนากรรมฐานรุ่นที่หนึ่งเข้ารับวุฒิบัตรโล่รางวัลเกียรติบัตรและประกาศนียบัตรตามลำดับดังมีรายนามต่อไปนี้ พระธรรมวชิรสิทธาจารย์ละเอียดสุนทันโต Most Venerable อุรุเลวัตดัมมสิทธิศรีอัฏฐทศรีธรรมรคิตะนายกะเถระ พระเทพสุตะเมธี บุญธรรมสุตะธรรมโม พระเทพศรีมาพรวันชัยกันตจารี พระเทพภาวนาวชิรคุณสิริวัฒน์สิริวัฒโน พระเทพวัชระจริยาจารย์สุชาติฐานิสโร พระเทพวชิระธีรคุณนิกรมโนกโร พระเทพวัชระศรีลาภรณ์สิงห์ชัยสิริวันโน พระเทพวัชระสิทธิเมธีวิรัตวิโรจโน
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาให้ข้าพเจ้า มาปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ ในพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบวุฒิบัตรโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ สามสิบเอ็ด ขออนุโมทนาสาธุการ ต่อท่านเจ้าคุณอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกท่าน พร้อมองค์กรพระธรรมทูตไทยทั่วโลก ซึ่งมีกุศลสมานฉันท์ร่วม กับสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ในนามมหาเถรสมาคม ร่วมกันจัดโครงการอบรมและส่งเสริมงานพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ด้วยกุศลสมานฉันท์มี สามัคคีธรรมตลอดมา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงประทานสารกิจที่สำคัญแก่พระสงฆ์สาวก คือการเผยแผ่พุทธธรรมนำปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อเกื้อกูลแก่พุทธบริษัทด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติ งานพระธรรมทูตนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า เป็นงานที่ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ความเสียสละ และความหนักแน่นอดทน เพราะเป็นงานที่จะต้องปฏิบัติ สารกิจในความหลากหลายของกฎหมาย วัฒนธรรม จารีต ประเพณี แต่ถึงอย่างไร ก็ต้องตระหนักในพระธรรมวินัยเป็นที่สุด มหาเถรสมาคม ได้ความสำคัญกับงานพระธรรมทูต โดยอนุมัติสนับสนุนให้พระธรรมทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในนานาอารยประเทศ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่มหาชนในประเทศนั้นๆ ตามพุทธพระพุทธประสงค์ และตามหลักของบุรพาจารย์ บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นพระธรรมทูต ได้กล่าวคำปฏิญาณว่าจะปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูต อันอุดมด้วยกัลยาณเกียรติ นับเป็นการให้คำมั่นสัญญาที่มีคุณค่ามาก แต่การที่จะปฏิบัติตามคำปฏิญญาได้จริงนั้น พระธรรมทูตจะต้องยึดมั่นในพระธรรมวินัย อันเป็นเครื่องกำกับควบคุม มีสมณะสังวร เผยแผ่ธรรมสร้างศรัทธา เจริญศรัทธาและรักษาศรัทธาให้มั่นคงยิ่งขึ้น จักเป็นการนำความรู้ไปใช้ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศนับว่าสมบูรณ์ครบถ้วนทุกด้าน ทั้งความรู้อาจาระทักษะความสามารถและประสบการณ์ ในโอกาสนี้ขอถวายกำลังใจและแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ พระธรรมทูตสายต่างประเทศ นั้น พึงมีคุณสมบัติหลายอย่างที่สำคัญประการหนึ่ง คือพึง มีสติรู้ตัว กับปัญญารู้คิด สติปัญญานั้น หากฝึกฝนสร้างเสริมให้เพิ่มพูนอยู่เสมอ ก็จะมีกำลังมากขึ้นเรียกว่าเป็นกำลังสติและกำลังปัญญา ซึ่ง กำลังทั้งสองนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นพลังเครื่องเกื้อกูล กัน กล่าวคือกำลังสติเป็นพลังให้มีความยั้งคิด มีความรอบคอบและละเอียดถี่ถ้วนไม่ประมาทพลั้งเผลอ ส่วนกำลังปัญญานั้น เป็นเครื่องช่วยพิจารณาและ หาแนวทางการปฏิบัติงาน หาวิธีแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดย มีกำลังสติคอยควบคุมประคับประคอง ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัยกฎหมายและจารีตวัฒนธรรมประเพณี พึงสังวร ระวังอย่าให้ปัญญา เกินสติ จนสติหมดกำลัง พึงเพิ่มพูนพัฒนาสติปัญญาของตน จนก่อให้เกิดเป็นกำลังอัน กล้าแกร่งที่สามารถจะนำไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์และการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท อย่าอยู่ปราศจากสติปัญญาในการดำรงชีวิตและการปฏิบัติสากิจ ในนานาอริยประเทศ ด้วยสุวิชา ใช้ความรู้ความฉลาดให้เต็มความสามารถ และยึดมั่นในคุณงามความดีโดยสุจริต เพราะความรู้ความฉลาดความสามารถและคุณธรรมโดยสุจริตนั้น เป็นยอดแห่งความปรารถนาของทุกคน และเป็นเหตุแห่งความเจริญสุขสวัสดีในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ ในพระนามเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และองค์กรพระธรรมทูตทั่วโลก พร้อมทั้งสาธุชนผู้มีกุศลศรัทธา ร่วมอุปถัมภ์โครงการ และขออนุโมทนาชื่นชมคณะทำงานทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกท่าน ขออนุโมทนาต่อพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ด พระธรรมทูตกิตติมศักดิ์พระธรรมทูตเกียรติคุณพระธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณ พระธรรมทูตสมทบและผู้สำเร็จหลักสูตรประกาศนียบัตรพระธรรมทูตรุ่นที่สอง และหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานหลักสูตรนานาชาติรุ่นที่หนึ่งทุกท่าน ในโอกาสอันเป็นอุดมมงคลนี้ผม อาตมาภาพขออำนวยพรอนุโมทนาในการปัจฉิมนิเทศโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ดณบัดนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยพรให้ทุกท่าน มีผาสุขวิหารธรรมในการปฏิบัติศาสนกิจ เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยสามารถปฏิบัติศาสนกิจเป็นหิตานุหิตประโยชน์ แก่สาธุชนในนานาอริยประเทศนั้นๆจงทุกประการเทอญ
สาธุ
สถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้จะต้องอาศัยผู้ที่มีความรักและความเข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระธรรมทูตที่ได้รับเกียรติบัตรและวุฒิบัตรในวันนี้ก็ถือว่าได้รับการฝึกอบรมมาอย่างเข้มข้นครับในระยะเวลาสามเดือนจึงถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในการที่จะทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงของการฝึกอบรมนั้นเราได้เห็นการปฏิบัติหน้าที่และการทำหน้าที่ของพระคุณเจ้าได้อย่างเต็มที่ครับในวันนี้ถือว่าท่านได้สำเร็จการฝึกอบรมแล้วและก็จะใช้ความรู้ความสามารถนี้นะครับไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ขจรกระจายทั่วโลกต่อไปครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเมื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและ